วันนี้ผมก็มีสินค้าตัวใหม่มาแนะนำกันอีกแล้วครับ จะเป็นตัวนี้เลย LED Floodlight ขนาด 200 วัตต์แสงสีขาว จะมาในลักษณะกล่องสีขาวแดงแบบนี้เลยครับ ก็เดี๋ยวผมจะพามาดูตัวโคมกันนะครับ ว่าหน้าตาของโคมเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้าง นี่ครับผมจะเป็นโคม floodlight ของเราขนาด 200 วัตต์แสงสีขาวนะครับ จะมาในรูปแบบสีดำแบบนี้เลยครับ ดีไซน์ของโคม floodlight ตัวนี้นะครับจะถูกออกแบบมาในลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้เลยครับ ซึ่งโคม floodlight ตัวนี้นะครับจะมีค่าสว่างอยู่ที่ 24,000 ลูเมนเลยครับ จะเหมาะแก่การใช้งานในการติดตั้งในพื้นที่สูงๆนะครับ อย่างเช่นป้ายบิลบอร์ดที่เราขับรถผ่านบนทางด่วนอย่างนี้ใช่ไหมครับ หรือจะเป็นตามสนามกีฬาขนาดกลางนะครับ อย่างเช่นสนามบาสหรือสนามบอลแบบนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้ครับจะมีอายุการใช้งานอยู่ที่ 30,000 ชั่วโมง ซึ่งถือว่าค่อนข้างสูงมากเลยครับ และแน่นอนครับว่าโคมไฟ floodlight ตัวนี้เหมาะแก่การใช้งานภายนอก เพราะฉะนั้นจะสามารถป้องกันน้ำป้องกันฝุ่นได้แบบ 100% เลยครับ มีค่า IP อยู่ที่ 65 รองรับกระแสไฟอยู่ที่ 220 ถึง 240 โวลต์นะครับ หรือเรียกง่ายๆก็คือสามารถใช้กับไฟบ้านทั่วไปได้เลยครับ และแน่นอนครับว่าจุดเด่นของโคมไฟ floodlight ตัวนี้สามารถป้องกันไฟกระชากได้อยู่ที่ 4 kV เลยครับ ซึ่งถือว่าค่อนข้างสูงทีเดียวเลยครับ ตัวระบบป้องกันไฟกระชากที่สูงถึง 4 kV นะครับจะช่วยป้องกันความเสียหายที่จะเกิดจากการเกิดไฟดับไฟกระชากอะไรแบบนี้นะครับ จะทำให้แผงวงจรข้างในเนี่ยครับยังอยู่ในสภาพปกติไม่เสียหายนะครับ และทุกคนลองสังเกตตรงหน้าโคมดูครับ โคมของเราเนี่ยครับสามารถกระจายแสงได้อยู่ที่ 110 องศา ทางด้านหลังของโคมเนี่ยครับก็จะมีขาตั้งไว้ 1 อันนะครับสำหรับคนที่ต้องการจะวางตรงพื้นก็สามารถวางได้แบบนี้นะครับ หรือว่าเราจะติดกับบนผนังก็สามารถติดแบบนี้ได้เลยครับ แล้วตรงสายไว้สำหรับเชื่อมต่อเข้ากับไฟของเรานะครับ ก็จะมีทั้งหมด 3 สายนะครับ จะมีเป็นสายสีน้ำเงิน สายสีเหลืองแล้วก็สายสีน้ำตาล 3 สายแบบนี้ครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับสินค้าตัวใหม่ของเรา LED Floodlight ขนาด 200 วัตต์แสงสีขาว